ส่วนนิด้าโพลนะครับมีโพลน่าสนใจก็ตอกย้ำอีกครั้ง
ครับ
ขนาดนิด้าโพลนะฮะนิด้าโพลบอกแล้วบอกว่า มี2ประเด็นนะฮะที่นิด้าโพลก็สรุปออกมาเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนี้ด้วย
ครับ
แล้วเป็นประเด็นเดิมที่สังคมก็ถกเถียงกันมาแล้วก็เป็นเสียงสะท้อนไปถึงคณะกรรมาธิการหลายรอบแล้วนะครับอีกครั้งหนึ่ง ตกลงนิด้าโพลบอกงี้บอกว่า ความคิดของประชาชนต่อร่างรัฐธรรมนูญ58ที่จะเปิดโอกาสให้นายกไม่ได้มาจากสสเนี่ย แต่ต้องได้รับเสียงสนับสนุนไม่น้อยกว่า2ใน3เนี่ยพบว่า 47.9% ระบุว่าไม่เห็นด้วยเพราะ ไม่มีประสบการณ์เพียงพอในการบริหารประเทศ นายกที่มาจากสสน่าจะมีประสบการณ์และทำงานได้ดีกว่าควรจะมาจากการเลือกตั้งน่าจะดีกว่าขณะที่ 45.76% ก็ใกล้เคียงกันนะห่างกันแค่ 2% นิดเดียวนะ
ครับ
ครับ
ระบุว่าเห็นด้วยนะคุณชูวัฒน์
ครับ
บอกว่าเป็นช่องทางเลือกอีกช่องทางหนึ่ง ในการสรรหานายกรัฐมนตรีควรเปิดให้คนนอกเข้ามาบริหารประเทศบ้าง
อืม
น่าจะทำงานได้ดีกว่านายกที่มาจากสส 6.2% บอกไม่แน่ใจ
ครับ
อันนี้นิด้านะฮะ แล้วก็มีเรื่องเลือกตั้งสวด้วยนะฮะเลือกตั้งสวก็มีคำตอบเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวผมหาอยู่คือ เลือกตั้งสวเข้าใจว่า เห็นว่าควรจะมาจากการเลือกตั้งนะผมเห็นในพาดหัวนะ
ครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่มีสำรวจก็คือเรื่องของการให้ปลัด กระทรวงทำหน้าที่รักษาการแทนรัฐมนตรีเนี่ยโพลก็ออกมาว่าไม่เห็นด้วยเหมือนกันรวมทั้งเรื่องของการที่ให้ปลัดเนี่ยคัดเลือกกันเองที่จะหาบุคคลมาเป็นนายกรักษาการในระหว่างที่มีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน
คือ
ครับ คือประเด็นที่เขาน่าสนใจคือผมคิดว่าสิ่งที่นิด้าโพลบอกคราวนี้คือเขาเปรียบเทียบกับการสำรวจเมื่อเดือนธันวาคมด้วย
ครับ
เขาพบว่าอย่างเรื่องนายกคนนอกเนี่ยแนวโน้มคนเห็นด้วยลดเยอะขึ้น
อ๋อ
อืม
อืม
ว่าโอเคมีนายกคนนอกก็ได้
ฮะ
อืม
นะเยอะขึ้นเพราะว่ามีการชี้แจงจากกรรมาธิการยกร่างเขาบอกว่าสำรวจเนี่ยพบว่าคนยอมรับมากขึ้น
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วยังไม่เห็นด้วยอยู่
ครับ
นะครับที่จะมีนายกคนนอก
อืม
อืม
แล้วก็ในกรณีเรื่องปลัดกระทรวงมีอำนาจคัด เลือกเป็นนายกรักษาการได้ตอนช่วงที่มีการเลือกตั้งเนี่ยนะก็มีแนวโน้มดีขึ้นอีกเหมือนกันนะครับหลังจากที่
ครับ
ดีขึ้นคือเริ่มเห็นด้วย
กรรมาธิการ เริ่มเห็นด้วยมากขึ้น
คือของบางอย่างมันประหลาดมากๆเนี่ยคุณได้ยินบ่อยๆเนี่ยคุณเริ่มชินกับมันไง
ครับ
อืม
อย่างเช่นเนี่ยปลัดเลือกกันเอง41เลือกกันเองรัฐมนตรีย้ายปลัดไม่ได้อะไร
ฮะ
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับส่วนเรื่องสวเนี่ยมันไปอยู่ที่กรุงเทพโพลฮะ
อ๋อ
กรุงเทพโพลเมื่อวานเขาออกมาพร้อมกับนิด้าโพลเขาแถลงกันพร้อมกัน
ครับ กรุงเทพโพลว่าไง
กรุงเทพโพลเขาจัดอันดับเรื่องที่ประชาชน อยากเป็นห่วงครับ
เป็นห่วงใช่ไหมหรืออยากได้อะไรเงี้ย
ฮะซึ่งอยู่ตรงไหนแล้ว
รู้สึกว่าเราวิธีการทำโพลน่าสนใจในเมืองไทยเนี่ยจะถามว่า อยากเห็นอะไร หรือเป็นห่วงเรื่องอะไรมากที่สุดอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
มันเป็นการวิจารณ์แบบอ่อนๆอ่ะ
ครับ
เป็นใช่ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ หาไม่เจอซะแล้ว
คือแต่ว่าเขาสรุปมาว่าคนอยากให้สวมาจากการเลือกตั้ง
มาจากการเลือกตั้งฮะเป็น
คือ
นะครับ
เรื่องที่ห่วงอันดับแรก
แต่ประเด็นที่บางทีผมฟังแล้วผมก็เบื่อเหมือนกันคือประเด็นว่าอยากให้มีนายกคนนอกเนี่ยเพราะว่าบางทีจะได้เป็นทางออกเนี่ยคือฟังแล้วมันลอยๆไงคือผมบางทีผมอยากเห็นคนเนี่ยเวลาถามคำถามพวกนี้ลองแนบชื่อนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประเทศนี้ในอดีตไป
อาจารย์ศิโรตม์ต้องทำเองแล้วโพลเนี่ย
ฮะ
ครับ
เขาคงไม่กล้าทำกัน
คือคุณแนบชื่อนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประเทศนี้ไปแล้วลอง list ว่านายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประเทศนี้เนี่ยมีผลงานอะไรบ้าง
งั้นเราจะเปิดประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมหลังจากที่เราเคยเปิดเรื่องนี้มาแล้วในเดือนนี้
ไม่ทราบไง
ครับ
ปีที่แล้ว
กรุงเทพโพลนะฮะ
แล้วชีวิตก็เป็นแบบนี้
ใช่
แล้วชีวิตก็เป็นแบบนี้ครับ
มันจะกลับไปสู่
ครับกรุงเทพโพลบอกว่าประเด็นที่อยากให้แก้ไขมากที่สุดในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้5อันดับแรก
ครับ
นะครับอันดับแรกคือ มากที่สุดคือ 25% เนี่ยมีที่มาของสวคืออยากให้มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นแรกเลยที่ประชาชนอยากให้แก้มากที่สุดนะครับร้อยละ17บอกว่าที่มาของนายกควรมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น
อยากให้แก้
ครับ
11% บอกว่าการกำหนดบทลงโทษนักการเมืองที่คอร์รัปชันให้หนักแล้วก็มีข้อบังคับนักการเมืองควบคุม
มันหนักแล้ว
ครับ
รู้เรื่องเปล่า
ฮะ 9%
อ่านบ้าง แย่จริง
9% สิทธิเสรีภาพ
มันหนักจะตายอยู่แล้วหนักที่สุดในโลกแล้วมั้ง
เรื่อง ใช่
ติดคุกได้ในแบบที่ไม่มีอุทธรณ์อะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ
ครับบางคนนี่ ทำได้เลือกตั้งมา1ปีเว้นอีก5ปี
ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย
ครับ 5% เรื่องปฏิรูปการศึกษานะครับนี่ก็เป็นเรื่องปรากฏว่าเรื่องสวกลายเป็นเรื่องที่คนกังวลที่สุด
ครับ อืม